วันนี้แตงไทยจะมาโชว์มายากลนะครับ จะโชว์มายากลอะไรครับวันนี้
เอาเหรียญนะคะเข้าปากออกหัว
เอาเหรียญเข้าไปในปากแล้วให้ออกมาที่หัว
ใช่ค่ะ
ทำได้เหรอ
ทำได้
ทวนขอทวนอีกทีฮะจะทำไงให้คุณผู้ชมดูวันนี้มายากล
วันนี้น้องแตงไทยจะเอาเหรียญนะคะ เข้าปาก
เข้าไปที่ปาก
แล้วก็มาออกที่หัว
เอาเหรียญเข้าไปในปากออกที่หัว โอ้โห โอ้โหนี่ฮะเอาเหรียญเข้าปากแล้ว <laughs> อย่าเพิ่งรีบก้มรอพ่อถามก่อน ร้อยกว่ารอบแล้วพอแล้วนอนแล้วเหนื่อย รีบจะเอาเหรียญลงมาอยู่นั่นน่ะ
คณะมายากลแตกแล้วเหรอคะ
หลายรอบจัดไม่ไหวนะ
ลิซ่ายังไงคะ